นานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อนิว นิวชอบเดินเล่นในป่าใกล้หมู่บ้านทุกวัน เขาชอบฟังเสียงลมพัด ฟังนกน้อยร้องเพลง และจินตนาการถึงโลกที่ไม่เคยมีใครเห็น วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังเดินเล่นอยู่นั้น เขาเห็นแสงบางอย่างวูบวาบจากพุ่มไม้ นิวเดินเข้าไปใกล้ๆ และพบว่ามันคือกุญแจสีทองที่เรืองแสงเบาๆ ราวกับมีชีวิต เมื่อเขาแตะมัน ประตูขนาดใหญ่ที่ทำจากแสงสีเงิน ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ก่อนที่นิวจะทันคิด เขาถูกดึงเข้าไปในประตูนั้น และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ตรงหน้าเขาคือเมืองลอยฟ้าที่สวยงาม มีหุ่นยนต์เดินไปมา ต้นไม้เปล่งแสง และท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเรือเหาะขนาดใหญ่ ที่นี่คือโลกในอีก100 ปีข้างหน้า โลกที่มีเวทมนต์และเทคโนโลยีหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว แต่ยังไม่ทันได้ตื่นตาตื่นใจนาน ก็มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ วิ่งมาหาเขา เธอบอกว่า ช่วยด้วย ต้นไม้แห่งพลังใกล้จะตายแล้ว ถ้าไม่มีมัน เมืองของเราจะหายไป นิวกำกุญแจแน่น พลางคิดว่า บางทีกุญแจที่เขาเจออาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาอาสาจะช่วย และเริ่มออกเดินทางไปยังใจกลางเมืองต้องห้าม สถานที่ที่เต็มไปด้วยกับดักเวทมนต์ ไฟฟ้าช็อต และมอนสเตอร์แปลกประหลาดกึ่งเครื่องจักร นิวใช้ความกล้าหาญทั้งหมด หลบหลีกกับดัก ต่อสู้กับมอนสเตอร์ และในที่สุด เขาก็มาถึงต้นไม้แห่งพลัง ต้นไม้สูงเสียดฟ้า แต่ใบของมันซีดจางเหมือนกำลังจะหายไป นิวค่อยๆยกกุญแจขึ้น และเสียบมันเข้าไปในรอยแยกกลางลำต้น ทันใดนั้น แสงสีทองสว่างจ้า พลังเวทมนต์แผ่ซ่านไปทั่วเมือง ท้องฟ้าสดใส ต้นไม้กลับมาเขียวขจี และเสียงหัวเราะของผู้คนดังก้องไปทั่ว ประตูวิเศษปรากฏขึ้นอีกครั้ง นิวยิ้มพลางกล่าวลา และก้าวกลับเข้าไปสู่บ้านของเขา แม้ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เขาเล่า แต่นิวรู้ดีว่าการผจญภัยครั้งใหญ่ของเขาเป็นเรื่องจริงตลอดกาล
Pause this moment, stay just like this, before it's out in the open, before it's serious and complicated. Let's keep it understated.